มาจ้ะส่วนประกอบของเรา อันนี้เป็นบักหมี่สุปที่ต้มสุกเปื่อยแล้วนะคะ ปลาดุกค่ะ เราก็สิมีเนื้อปลาดุกหรือว่าไผสะดวกเอาปลาทูก็ได้นะคะเพื่อที่สิมาซุปใส่บักหมี่เฮาเนาะสิได้ความนัวความแซ่บนะคะ อันนี้ งาขั่วค่ะงาขาวขั่ว พริกขั่วที่เจ๊ขั่วเตรียมไว้แล้วนะคะหอมกระเทียมหอมนะคะ ผงนัวค่ะใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า อันนี้คือผักหอมรวมก็สิมี ผักชีฝรั่งชีหอมต้นหอมนะคะ หรือมีสะระแหน่เราก็เพิ่มเติมได้เนาะ อันนี้ก็คือถั่วพูค่ะ ถั่วพู มีถั่วพูมีถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็มีบักแข้งบ้านเฮาเนาะอันนี้บักแข้งบ้านเฮานะคะไว้กินกับเนาะ หลังจากเจ ตักปลาขึ้นรอเขาเย็นแล้วเจก็สิมาตำพริกกันนะคะ เฮาสิมาตำพริก แล้วก็สิ ตำเนื้อปลาลงไปนำนะคะแล้วก็สิตามด้วย ตำบักมี่หรือว่าขนุนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยเนาะ มาเตรียมโขลกพริกกันค่ะพริกที่เราคั่วไว้เนาะ พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เดี๋ยวปลาที่เราแกะไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ก็สิตักขึ้นพักไว้นะคะ ตักปลาขึ้นพักไว้ แล้วก็เราก็มาโขลก งาขาวค่ะ ที่คั่วไว้เนาะ ตำจักหน่อยนะคะ ตำพอให้เขาหอมเนาะ แต่ประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็สิตักขึ้นไว้คือกันนะคะ ใส่รวมกับเนื้อปลาไปเลย แล้วเราก็มานี่ค่ะ หมี่ที่เราเตรียมไว้เนาะ ขนุนเราก็ต้องต้มให้เขาเปื่อยๆนะคะ มันได้โขลกง่ายนะ ถ้าบ่เปื่อยมันก็สิบ่แซ่บนะคะ ใส่เนื้อปลาและงาที่เราตำไว้เนาะค่ะ ทั้งพริกหอมกระเทียมมาแหละเนาะ ที่โขลกไว้นะคะ ใส่รวมกันไปเลย เจ๊ก็สิมาใส่ผงนัวค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าที่เราต้มปลาแล้วก็ใส่ลงไปเนาะ ในนี้เขาก็สิมีเกลือนะคะ คือเราบ่ต้องไปเติมอิหยังหลายนะคะ ส่วนประกอบก็สิมีประมาณนี้นะคะทุกคน บางคนเขาก็สิใส่ถั่วดินคั่วนะคะ โขลกเข้าไปเนาะ แต่เจ๊บ่มักนะคะ บ่มักใส่ถั่วดิน เจ๊มักกินแบบรสชาติดั้งเดิมเลยนะคะ แบบบ้านๆโบราณเฮาอีหลีนะคะ เจ๊ก็สิใส่พริกป่นลงไป เพิ่มเติมสีสันและก็รสชาติ คนไทยหรือว่าคนภาคกลางซุปนะคะ ก็สิใส่บักนาว ใส่บักนาวนำนะคะ แต่เฮาอีสานบ่เคยใส่บักนาวนะคะ ซุปบักมี่เนาะ เฮาก็สิเอาแบบนี้เลยค่ะ บ้านๆ แล้วก็ใส่ผักหอมรวม สะระแหน่บ่มีก็บ่ใส่นะคะ ถ้ามีก็ใส่ได้นะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็สิประมาณนี้นะคะ ซุปบักมี่ อาหารอีสานหรือว่าเมนูอีสานบ้านๆนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็สิไปตักเสิร์ฟเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ แซ่บนัวแซ่บนัวจ้า เมนูบ้านๆ